สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ตอนนี้กำลัง ทาครีมบำรุงหนังหน้าอยู่ค่ะ ทาครีมบำรุงหนังหน้า ก่อนที่จะออกไปทำงานค่ะ เพิ่งล้าง เพิ่งอาบน้ำ เพิ่งล้างหน้าแปรงฟันเสร็จนะคะ คุณพ่อนะคะ ก็ไปคัดแยกของเก่านะคะ <coughs> คุณพ่อไปคัดแยกของเก่า ที่โกดังข้างๆเนี่ยค่ะ เพื่อเตรียมไปขาย ไม่ได้ไปปล่อยอิทธิบาทสี่เลย <coughs> วันนี้จะเอาของเก่านะคะ ที่เราคัดแยกไปขาย เพื่อให้มีรายได้เข้ามาตอนเช้าก่อนนะคะ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ก็จะมา อ่า ทำโครงเหล็กนะคะ ทำโครงเหล็กกระจก ตรงไอ้ที่ก่อปูนอะทุกคน ที่ถ่ายให้ทุกคนเห็นอะ แต่งหน้าไปด้วยคุยไปด้วย ไม่รู้ว่าเช้านี้จะคุยอะไร ก็คุยกันไปด้วย แล้วก็เนี่ยแหละนะคะ แต่งหน้าแต่งตาบำรุงหน้าหนังหน้าไปด้วย โอ้ย เมื่อกี้คุณแม่นะคะ ทาครีมบำรุงนะทุกคน ต่อไปก็ทาตามด้วยครีมกันแดด ตบสักนิดหนึ่ง ตบให้มันส่วนผสมมันเข้ากัน <coughs> ช่วงนี้นะคะ อากาศนะคะ มันก็ยังเย็นๆอยู่นะคะ มันไม่ได้หนาวนะคะ แต่มันเย็น อากาศหนาวแค่บำแค่แบบอาทิตย์สองอาทิตย์เองอะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ก็ไม่หนาวแล้ว <laughs> เหลือแค่ เหลือแค่ความเย็นเฉยๆ เขาเรียกว่าธรรมชาติมันเปลี่ยนแล้วเนาะทุกคน ธรรมชาติมันไม่เหมือนเดิมละ <coughs> ธรรมชาติก็เหมือน ธรรมชาตินะคะ ก็เหมือนอย่างอื่นเนาะ ที่มันก็มีการเปลี่ยนแปลงของมันตามเหตุปัจจัยนะคะ ทาครีมกันแดดนะคะ ขออนุญาตอ่านนะคะ สายตาไม่ค่อยดีแล้ว สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีค่ะ คุณแม่สายตายาวแล้วนะทุกคน มันเป็นไปตามอายุเนาะ อ่า ทาครีมบำรุงนะคะ เสร็จแล้ว กันแดดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตบแป้งสักนิดนึง ปกตินะคะ ตอนที่อยู่ที่สวนเจนะคะ ก็ไม่ได้แต่งหน้านะคะทุกคน ก็ไม่ได้แต่งหน้าแต่งอะไรนะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องแต่งไง เพราะว่าไม่ได้เจอคนไง แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ต้องเจอคนอะ <laughs> ต้องเจอคน ต้องเจออะไรเงี้ย มันก็เลยต้องแบบ ต้องมาดูแลหนังหน้าอะไรเงี้ยนะคะ สักนิดนึงเพื่อแบบเวลาคนเขามาเจอมา เราไปเจอใครเขาจะได้แบบไม่ต้องตกใจนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบอะไรเยอะแยะนะ ขอแค่แบบมัน มันดูได้นะคะ ขอแค่มันไม่น่าเกลียดก็พอ เพราะเวลาคนอะเวลามองกันอะมันมองที่รูปลักษณ์ภายนอกก่อนใช่ไหมคะ แล้วถึงจะมองเข้าไปถึงความคิดมองไปถึงจิตใจ เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง นี่แหละค่ะ มาดูแลมา แต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกิดเป็นคนนี่มันช่างวุ่นวายจริงๆเลยนะทุกคน ใช่ไหม อืม เกิดเป็นคนนี่นะคะ แบบ ต้องมานั่งทำนู่นทำนี่ต้องมาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย เนี่ยทาเสร็จแล้วก็บำรุงหนังปากนิดนึงหนังหน้าไปหนังหน้าบำรุงดูแลไปแล้วนะคะ ต่อไปมาดูแล หนังปาก <laughs> อะไรเนี่ย หนังปากแห้ง คุณแม่เป็นคนไม่ค่อยชอบอะไรวุ่นวายนะทุกคนจริงๆนะ แต่ว่ามันก็ต้องดูแลเนาะ ชีวิตอะ อืม นี่ อืม ให้มันชุ่มชื้นนะคะ เวลาที่ คุยกับใครปากมันจะได้ไม่แบบแตกเป็นขุย แต่ก่อนอะคุณแม่ไม่ได้ดูแลใช่ไหมทุกคน คุณแม่ไม่ได้ดูแลอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ปากมันก็แตก มันเป็นขุย เวลาคุณแม่คุยกับใครเนี่ย เขาก็นึกว่า คุณแม่เป็นโรคอะ <laughs> เขาก็นึกว่า เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมปากแตกเป็นขุยขนาดนั้น แล้วเวลาแบบนี้ก็ชอบดึงอะ ทุกคนชอบดึงหนังปากตัวเอง เพราะว่ามันแตกมันเป็นขุยอะ ตอนหลังๆมาเออ ก็เลยไปดูนะคะ เสียงอะไรไม่รู้โทษตุ่ม ก็เลยไปดูนะคะ แบบผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เกี่ยวกับการดูแลหนังปากนะ บำรุงหนังปากมาใช้ เดี๋ยวก่อน แบบเดียวนะทุกคน ทุกคนอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่ไปก่อนเด้อ อยู่เป็นเพื่อนอยู่คุยกันไป รอเวลา รอเวลาจะลงไปทำงานข้างล่าง ตอนนี้อยู่ในรถบ้านนะคะ บำรุงหนังหน้าเสร็จแล้วนะคะ หนังปากเสร็จแล้วเราก็มาทาลิปค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามา เอาลิปกับ เอาลิปนะคะ มา ขีดที่แก้ม นิดนึง นะคะ เพื่อให้มัน ดูเหมือนว่า เออ เป็นแบบ ไม่ซีดไม่จางนะคะ ให้มันดูแบบสดใส แค่นี้แหละทุกคน บางวันคิ้วไม่ทา คุณแม่ไม่ได้เขียนคิ้วมันหลายวันแล้วเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะเขียนคิ้วสักหน่อย เฮ้ย ดินสอเขียนคิ้วอยู่ไหนเนี่ย อืม ไม่ค่อยได้ใช้มันหาไม่เจอ เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน ทุกคนกินข้าวกันหรือยังนะ ทุกคนกินข้าวกันหรือยัง โอ้ยไม่มี หาไม่เจออยู่ไหนไม่รู้ ไม่มีก็ไม่ต้องใช้ทุกคน เออ มันมีอยู่อันเนี้ย <coughs> จริงคุณแม่ไม่ชอบเขียนคิ้วนะ เมื่อวานก็ไม่ได้เขียน เนี่ยเด็กสอบเขียนคิ้ว เขาทำยังไงทุกคน โอ้ย ต้องไปเอา อะไรอะ เอามีดอะนะคะ มาเหลาเหลามัน แต่ว่าเขามีแบบ ให้เราลอกนะคะ เราก็ลอกลอก โอเค มาได้แล้วทุกคน มาเขียนคิ้วกันเถอะ คุณแม่นะคะ เป็นคนเป็นคนหน้าดุนะคะ ถ้าเขียนถ้าเขียนคิ้วเนี่ยน่าจะ น่าจะดุทันทีนะคะ ต้องเขียนคิ้วแบบบางๆ คุณพ่อมาแล้ว ทุกคนดู ดูคิ้วคุณแม่ดิ อ่ะ โอเค ทุกคนเป็นยังไงบ้าง เรียบร้อยแล้วกับการเขียนคิ้วนะคะ นี่คิ้วเสร็จแล้วทุกคนดู นะคะ ก็พยายามเขียนให้มันแบบให้มันได้แบบ ให้มันได้ตามรูป รูปคิ้วของเราเนาะเออทรงทรงคิ้วคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะ มันเป็นไปตามโงเ่เฮงนะทุกคน มันเป็นไปตาม ธรรมชาตินะคะ ที่เขาสร้างเรามานะคะ อ่ะ นี่เรียบร้อย อันนี้ <coughs> ต้องหาที่เก็บ โอเค ทุกคน เป็นไงบ้างทุกคน การเขียนคิ้วของคุณแม่ผ่านไหมคะ ผ่านไหม ให้มันมีสักนิดหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ วันนี้มีงานเยอะมากเลยนะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ นี่เรียบร้อยนะคะ กางเกงกางเกงดู เดี๋ยวให้ดู สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางก่อน วางตรงไหน ทุกคนอยู่ตรงไหน คนอยู่ตรงนี้ มีที่วาง โอ้ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อ้าว อยู่ตรงนี้ นี่ เรียบร้อยแล้วกางเกง ใส่กางเกงแล้วก็ใส่เสื้อนะคะ ร้อยนะคะ พร้อมกับการทำงานนะคะ ผม ผมถักเปีย เรียบร้อยแล้ว โอเคนะคะ ทุกคนไปทำงานก่อนนะ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้วันนี้นะคะ เป็นวันที่ทุกคนมีความสุขนะคะ เอ่อ แล้วก็ทำอะไรก็ขอให้ราบรื่น อย่าได้มีอุปสรรคนะคะ แล้วก็ขอให้แบบ แบบมีความสุขมากๆค่ะนะคะ พร้อมกับการใช้ชีวิต นะคะ แบบ วันนี้ในในโลกใบนี้นะคะ ไม่ต้องคิดถึงพรุ่งนี้หรอกทุกคนนะคะ ไม่ต้องคิดถึงพรุ่งนี้ ไม่ต้องคิดถึงอดีตนะคะ เอาแค่วันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันนะทุกคน เจอกันนะ